เรามาดูข้อถัดไปกันค่ะ ข้อถัดไปนะคะ ข้อนี้ก็คืออีแล้วก็เว้นช่องว่างไว้เหนียว从我们头上飞过เราจะแปลให้ฟังก่อนนะคะว่าแปลว่าอะไรอีก็คือหนึ่งใช่ไหมคะทราบกันอยู่แล้วเนาะคำว่าเหนียวค่ะแปลว่านกชงก็คือจากค่ะ我们คืออะไรเอ่ยพวกเรานะคะทราบอยู่แล้วเนาะ
ครับ ครับ
โถก็คือหัวหรือว่าศีรษะนั่นเองค่ะช่างก็คือบนเฟยก็คือบินค่ะเห็นไหมมีปีกอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเฟยก็คือบินค่ะแล้วกัวก็คือผ่านนะคะ
ผ่านก็ได้ข้ามก็ได้นะครับ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแปลทั้งหมดนะเราเว้นตรงนี้ไว้จะเป็นอย่างนี้ค่ะนกหนึ่งบินผ่านหัวของพวกเราไปบินข้ามหัวของพวกเราไปนะคะอะไรหายไปเอ่ยอีจุดๆเหนียว
ครับ ลักษณะนามหายไปครับ
อืม ลักษณะนามหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นลักษณะนามที่เขาจะถามเราค่ะเราลองมาดูทีละตัวกันว่าลักษณะนามแต่ละตัวใช้กับอะไรได้บ้างนะคะเราชื่อขอพูดถึงสัตว์อย่างเดียวแล้วกันนะคะโถถ้าเราใช้กับสัตว์นะคะจะเป็นสัตว์ที่ตัวค่อนข้างใหญ่
ครับ ใช่ครับ
ยกตัวอย่างเช่นอะไรหมูอีโถจูใช้ได้ไหมใช้ได้อีโถเหนียววัวหนึ่งตัวนะคะโอเคถ้าเป็นฉินค่ะใช้กับคนจะแปลว่ากลุ่มอี้ฉินเหรินก็คือคนหนึ่งกลุ่มค่ะแต่ถ้าเผื่อเป็นอี้ฉินแล้วสัตว์อะไรสักอย่างเนี่ยจะเป็นสัตว์เป็นฝูงค่ะ
ได้ครับ ใช้ได้ ครับ
โอเคไหม
ครับ
ถัดไปค่ะตัวนี้ออกเสียงว่าเถียวเราจะไม่พูดถึงนามคำอื่นๆเลยนะไม่ได้พูดถึงเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเถียวใช้กับสัตว์นะคะจะเป็นสัตว์ที่ตัวค่อนข้างยาวนะคะยกตัวอย่างเช่นงู
ครับ
อีเขียวเสืองูหนึ่งตัว
ใช่
หรือปลาก็ได้ค่ะอีเขียวหยี
一条鱼
ปลาหนึ่งตัวนะคะเป็นต้นและสุดท้ายค่ะตัวนี้ออกเสียงว่าผีนะคะถ้าใช้กับสัตว์ให้รู้เลยว่ามีสัตว์แค่ตัวเดียวใช้กับผีได้นั่นก็คือม้านั่นเองค่ะอี้ผีหมาม้าหนึ่งตัวนะคะ
ครับ ครับ
งั้นทุกคนคิดว่าเราน่าจะใช้ลักษณะนามตัวไหนในการใช้กับเหนี่ยวหรือว่านกได้เอ่ยอี้โถเหนี่ยวอี้ฉินเหนี่ยวอี้เถียวเหนี่ยวหรือว่าอี้ผีเหนี่ยว
ครับน้องๆลองพิมพ์คำตอบมานะครับอีอะไรสักอย่างหนึ่งเหนียว从我们头上飞过
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่า
น้องๆตอบมาว่าสอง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 ค่ะ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นเราจะเฉลยเลยนะคะถูกต้องค่ะข้อสองเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะมีนกอยู่ฝูงหนึ่งบินผ่านบินข้ามหัวของพวกเราไปนั่นเองนะคะเก่งมากเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ